สวัสดีค่ะ อยู่นำกันกับช่องแม่เก๋เกษตรบ้านสวน บรรยากาศยามมื้อเช้าหลังฝนตกเมื่อคืนเนาะค่ะ มื้อวานนี่ฝนตกให้มาน่ะ ประมาณ 6 โมง ทุ่มหนึ่งเนาะค่ะ นี่ ตอนกลางคืนก็ตกมาให้อีกจักหน่อย ที่นี่น้ำในสระก็ปิ่มแล้วค่ะ เริ่มเต็มขึ้นมาคักแล้วเนาะค่ะนี่ ความสุขของน้องปลา มีน้ำหลายก็เล่นน้ำเนาะค่ะ ไป เฮาสิพาไปเบิ่งคอกไก่คือเก่านั่นล่ะค่ะ <coughs> มีพี่น้องสอบถามเข้ามาอีกแล้วจ้า เรื่องการให้อาหารไก่เนาะค่ะ ว่าจั่งใดแม่เก๋ให้อาหารไก่เฉลี่ยจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่เก๋สิมาบอกมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ว่าการบริหารจัดการให้อาหารไก่ไข่ของเฮาให้แบบใด ให้อาหารเสริมอิหยังแน่เนาะค่ะ ไก่ไข่ของแม่เก๋ถึงได้ไข่อย่างสม่ำเสมอเนาะค่ะ บ่มีแบบว่าชะงักหรือว่าไข่น้อยลงเนาะค่ะ ก็คือไก่ที่เพิ่นออกไข่แล้วเนาะค่ะ อยู่โดนไปมันก็สิไข่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะ คอกของแม่เก๋นี่มีฮอดไข่แฝดค่ะพี่น้อง นี่ ยามมื้อเช้ามารอแล้วเนาะค่ะ พ่อบ้านเพิ่นก็เอาอัน บินมาแล้ว แนวใส่น้ำมาไว้หน้าคอก เพราะว่าไว้แต่เติมน้ำเนาะค่ะนี่ โอ้ย บินมาแล้ว ผลบินมาแล้ว เสียงดังเนาะค่ะ เฮาต้องมาอยู่ด้านหลังเพิ่น มันเห็นคนอยู่ทางใดมันก็สิบินมาเนาะค่ะนี่ เดินมาแล้ว การบริหารจัดการเกี่ยวกับอาหารเนาะค่ะนี่ อยู่ในกระบะก็ยังอยู่เนาะค่ะ เฮาจิเฉลี่ยเนาะค่ะ ให้ไก่ตกตัวละขีดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอาหาร ให้เฉลี่ยไปเลย ตัวละ 1 ขีดต่อ 1 วันเนาะค่ะ ส่วนอาหารเสริม แม่เก๋ก็จะมีให้เป็นผักบุ้งบ้าง แล้วก็ผักผงชูรสเนาะค่ะ ผักบุ้งนี่ไก่ก็กินดีคือกันเนาะค่ะ เอามาให้เพิ่นกิน แล้วก็จะเป็นผักผงชูรส บางมื้อก็จะเป็นแหนแดงเนาะค่ะ อาหารเสริม เฮาจะบ่เน้นอาหารเสริมเนาะค่ะ เฮาจะเน้นเป็นหัวอาหารล้วนๆเลย ถ้ามื้อใดเฮาซอมเบิ่งไก่เฮาเนาะค่ะ เพิ่นกินอาหารได้น้อยเนาะค่ะ เฮาก็จะมีอาหารเสริมมาให้เพิ่น บางมื้อก็เอาผักผงชูรสมาให้เนาะค่ะ ให้ไก่ได้กิน ให้เพิ่นได้คลายเครียดนำ ไก่ก็จะกลับมากินอาหารได้หลายคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันก็จะเฮ็ดให้เพิ่นได้โปรตีนที่หลาย เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ไข่ออกไข่ให้เฮาได้แบบดีเนาะค่ะ บางคนอาจจะมองว่าเป็นหยังคือบ่ลดอาหาร ลดต้นทุนเนาะค่ะ สิมาเน้นแต่หัวอาหารก็อาจจะเลี้ยงบ่ไหว แต่สำหรับของแม่เก๋เนาะค่ะ เลี้ยงไก่ไข่นี่ก็เพื่อว่าจะเก็บไข่จากเพิ่น เฮาก็เลยจะเน้นเป็นหัวอาหารซะหลาย เฮาก็จะให้เป็นผักหรือว่าให้เป็นหญ้าหวาน อาหารเสริมอย่างอื่น หรือว่าบางคนอาจสิเป็นต้นกล้วยเนาะค่ะ ต้นกล้วยเอามาสับให้ไก่ก็ได้ แต่ อย่าให้หลายเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าไก่มันกินอาหารเสริมจั่งที่เฮาเอาให้แล้ว มันอิ่มมันก็จะบ่กินหัวอาหาร ถ้าแม่นว่าไก่บ่ได้กินหัวอาหาร มันก็สิเฮ็ดให้ไข่ให้เฮาน้อยลงเนาะค่ะ หรือว่าไข่ก็จะน้อยๆ ลงนำเนาะค่ะ เท่าที่แม่เก๋เคยเฮ็ดแล้ว อันนี้แม่เก๋ก็เอามาบอกเล่าประสบการณ์จริงที่ใช้อยู่คอกไก่ของแม่เก๋เนาะค่ะ ว่าบางคนอาจจะบอกว่าบ่อยากใช้หัวอาหารหลาย อยากลดต้นทุน ใช้เป็นอาหารเสริม ใช้ฮำ ใช้ข้าวปลายเนาะค่ะ แม่เก๋เคยลองมาเบิดแล้วค่ะ มันก็สามารถลดต้นทุนได้จริงค่ะ แต่ผลผลิตที่ได้มันก็จะลดลงเนาะค่ะ เพราะว่าโปรตีนไม่ถึงก็จะเฮ็ดให้ไก่ไข่เฮาออกไข่ให้เฮาได้แบบว่าน้อย เบิ่งพี่น้องมันมาแหย่กันอยู่ฝั่งทางนี้ แม่เก๋มาอยู่ฝั่งทางนี้ มันก็มาแหย่กันอยู่ฝั่งทางนี้ เบิ่งหาคนเนาะค่ะ นี่ละเหตุผลหนึ่งที่เป็นหยังคือบ่เอาอันสังกะสีอ้อมทั้งเบิดเนาะค่ะ เวลาไก่เพิ่นแหย่กันจั่งซี้ล่ะ หายใจบ่ออก มันก็สามารถที่สิเหยียบกันตายได้เนาะค่ะ เพราะว่าพื้นก็เป็นพื้นดิน บ่ได้เทแบบพื้นปูนไว้เนาะค่ะ มันก็สามารถควัดเคลียร์ได้คือกัน เมื่อวานนี้ฝนตกแฮงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งในคอกว่ามีฝนสาดบ่เนาะค่ะ ช่วงหน้าฝนนี่เฮาก็ต้องระวังนำเนาะค่ะ สำหรับฝนสาดฝนหยังเข้าไปในคอกไก่ก็สิเฮ็ดให้คอกไก่ชื้น คอกไก่เปียก ก็สิเฮ็ดให้ไก่เฮาเป็นโรคนำ จั่งที่แม่เก๋เคยลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ ว่าปัญหาที่ไก่มักป่วยก็คือความชื้นแล้วก็ขี้ไก่เนาะค่ะ ความชื้นของคอก แล้วก็คอกนี่บ่ได้ฆ่าเชื้อเนาะค่ะ มันก็จะเฮ็ดให้ไก่เฮาป่วย มื้อนี้เลยพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะ นี่คอกแห้งดีดี หลังจากที่ฝนตกไปเนาะค่ะ คอกก็ยังแห้งดีคือเก่า เพราะว่าใส่ผ้าสแลนมุงด้านข้าง เวลาฝนตกลงมาเฮาก็จะเอาผ้าสแลนลงเนาะค่ะ มันก็จะบ่เฮ็ดให้ฝนสาดเข้าไปได้เนาะค่ะ เพราะว่าผ้าสแลนที่แม่เก๋ใส่ก็ 80% เนาะค่ะ มันก็มีความหนาพอสมควร เวลายามมื้อเช้าเฮาเอาอาหารมาให้เพิ่น เฮาก็เอาผ้าสแลนขึ้นแบบนี้ค่ะ เมื่อวานค่ะ เพิ่นมีพี่น้องโทรมาสอบถามอีกแล้ว เกี่ยวกับการให้อาหาร มื้อนี้แม่เก๋ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่เก๋สิมาบอกเนาะค่ะ ว่าเคล็ดลับแม่เก๋ใส่แบบใด ก็คือหนึ่งก็คือเน้นหัวอาหารล้วนๆ นั่นแหละค่ะ ดีที่สุดเลย แต่เฮาก็ให้อาหารเสริมเพิ่นแหน่ ก็บ่ได้ให้ทุกมื้อเนาะค่ะ ให้เป็นมื้อเว้นมื้อ หรือว่าสองมื้อเทื่อหนึ่งก็ยังได้เนาะค่ะ เฮาก็อย่าสะไปลดต้นทุนมันคักหลายเนาะค่ะ ถ้าแม่นว่าลดหลายแล้ว ไก่กินอาหารได้น้อย มันก็จั่งที่แม่เก๋บอกเนาะค่ะ ผลผลิตของเฮาก็จะบ่ได้พอสมควร จากไก่จำนวนหลายมันก็สามารถลด ลงเลยเนาะค่ะ สำหรับการออกไข่ เพราะว่าแม่เก๋เคยเฮ็ดมาแล้วก็เลยมาบอกพี่บอกน้องเนาะค่ะ ก็พยายามที่จะเน้นเป็นหัวอาหารเบิ่งเนาะค่ะ ซอมเบิ่งไก่เฮาทุกมื้อคือกัน ว่าแต่ละมื้อนี่เพิ่นจะกินหัวอาหารแบบใดเนาะค่ะ กินหลายบ่ กินน้ำเบิดหลายบ่เนาะค่ะ ถ้ามันกินอาหารหลายมันก็กินน้ำได้ดี ถ้ามันกินน้ำได้ดี วิตามินที่เฮาใส่ไปมันก็สามารถไปบำรุงรังไข่ แล้วก็เฮ็ดให้มันออกไข่ได้ดีคือกันเนาะค่ะ นี่ ในคอกไก่ของแม่เก๋นี่สิใส่เป็นวิตามินทุกกระบอกเลยเนาะค่ะ สำหรับน้ำที่ใส่ไว้ให้ไก่ได้กินเนาะค่ะ เสริมเข้าไปให้เพิ่นเพื่อต้านทานเป็นภูมิคุ้มกันของเพิ่นสำหรับการป้องกันโรคเนาะค่ะ มื้อวานเนาะค่ะ พ่อบ้านเพิ่นก็เข้าไปเฮ็ดฮังไข่ให้เพิ่มจำนวน เพราะว่ารู้สึกว่าไก่เริ่มเบียดกันขึ้นไปไข่แล้วเนาะค่ะ เฮาก็ต้องเพิ่มจำนวนรังไข่ให้เพิ่นเนาะค่ะ นี่ เบิ่งไก่ กำลังพากันย่างเนาะค่ะ กะไก่กะสดใสดีทุกมื้อเนาะค่ะนี่ คอกไก่นี่ก็คือเป็นคอกไก่เก่าเนาะค่ะ แล้วก็เป็นคอกเป็ดครึ่งหนึ่ง ก็ใส่พื้นที่ ณ ตรงนั้น ก่อนที่สิเอาไก่มาลง แม่เก๋ก็จะฆ่าเชื้อด้วย โรยด้วยปูนขาวฆ่าเชื้อซะก่อนเนาะค่ะ ก่อนที่ไก่สิมาก็ต้องพักคอกซะก่อน อย่างน้อยก็สักประมาณ 15 มื้อถึงเดือนหนึ่งก็ได้ค่ะ เพื่อที่ว่าให้มันได้ฆ่าเชื้อเนาะค่ะ เตรียมพื้นที่ แล้วก็เตรียมคอกให้เพิ่นก็คือแบบนี้เลยค่ะ ให้ลมโกกลมผ่านอยู่ตลอด เพื่อที่ว่ามันจะบ่ได้ให้มีกลิ่นขี้ไก่เนาะค่ะ กลิ่นอับ ไก่เฮาก็จะมีสุขภาพแข็งแรง ออกไข่ให้เฮาได้ดีเนาะค่ะ ไก่ก็จิสดใส สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่เก๋ก็เอาคลิปประสบการณ์จริงอีกคือเก่านั่นแหละค่ะ เกี่ยวกับการให้อาหารไก่ บางคนอาจจะบอกว่าเฉลี่ยกันจั่งใดเนาะค่ะ ในแต่ละมื้อก็จั่งที่แม่เก๋บอกไปตั้งแต่ข้างต้นแล้วเนาะค่ะ ว่าก็ตกโตละขีด เฉลี่ยต่อวันเนาะค่ะ ต่อมื้อก็คือ 1 มื้อก็คือเฉลี่ยต่อโตก็คือ 1 ขีดนั่นแหละค่ะ เฉลี่ยเอาเลย เจ้ามีจักโตเจ้าก็เฉลี่ยเอา ว่ามื้อหนึ่งจะใส่ประมาณจักกิโลเนาะค่ะ การบริหารจัดการเนาะค่ะ การให้อาหารไก่นี่ก็สำคัญคือกันในการเลี้ยงเนาะค่ะ การดูแลเอาใจใส่นี่ก็เป็นส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่ง ก็ที่เฮาขาดบ่ได้เช่นคือกันเนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้แม่เก๋ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า แม่เก๋จิเอาประสบการณ์จริงในการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดมาบอกพี่บอกน้อง จากคนเลี้ยงโดยตรงเนาะค่ะ ว่าจะเป็นแบบใด บ่ได้แบบว่าเอาคำเว้าของผู้ใดมาเว้าหรือว่าจั่งใดเนาะค่ะ ก็คือเอาประสบการณ์ที่เจ้าของเคยเลี้ยงแล้วก็เรียนรู้ที่ผ่านมามาบอกกันเนาะค่ะ ว่าจะเฮ็ดแบบใดสำหรับมือใหม่ในการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวน กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เก๋ไว้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ช่องน้อยๆ แต่ก็บอกความจริงในเรื่องการเลี้ยงนั่นล่ะ บ่ได้หมกเม็ดอิหยังจักอย่าง อันใดที่มันเป็นผลประโยชน์แก่พี่แก่น้อง แม่เก๋ก็เอามาบอกพี่น้องแบบนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ